ครับไปติดตามศิลปินเพลงลูกทุ่งนะครับเพ็ชรรุ่งกรุงศรีนะครับนี่ก็ช่วงโควิดต่อเนื่องกันมาไม่มีงานแสดงนะครับก็ หันตัวเองเลยนะครับไปเป็นคนปลูกต้นไม้นะครับตอนนี้กำลังฮอตกำลังฮิตเลยนะครับแล้วก็ขายบรรดาไส้กรอกหมูยอลูกชิ้นด้วยนะครับวันนี้ก็นั่งพูดคุยกับศิลปินคนนี้นะครับเพ็ชรรุ่งกรุงศรีครับ
ไหม ไม่เคยคิดชังถึงเธอจะเป็นแม่ไม้เพราะรักสามไว้ตั้งแต่ก่อนใครมา หัวใจพี่เฝ้าฝันไฟปองแอบรักเฝ้ามองสาวมือสองจงเมตตา
ดั้งเดิมขายปลาทูก่อนแล้วก็มาหมูยอลูกชิ้น
เมื่อ
มันเป็นอาชีพคู่กับนักร้องมา เพราะเรามีแม่ค้าขายส่งไงขายส่งมีลูกมีแม่ค้าประจำจังหวะพอดีนายกทศพลเนี่ยเขาทำลูกชิ้นหมูยอเขาทำโรงงาน การตลาดเขาไม่ค่อยจะสันทัดเท่าไหร่ช่วงนั้นพอดีผมมีฐานลูกค้าอยู่ลูกค้าปลาทูเดิมอยู่แล้ว ผมก็คุยกับนายกนายกเดี๋ยวผมเอามาขาย วางที่ร้านผมก่อน
ตอนนั้นคุยกันเล่นๆสนุกหรือว่าเอาจริงเอาจัง
คุยแค่ลองลอง เริ่มแบบ sample ก่อนไม่รู้ว่าจะไปได้ไม่ได้ไม่รู้
sample แย่ๆ นายกก็หัวเราะเลย
นายกก็บอกว่า เอาได้พี่ลองดู <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วนายกก็มาเอาของมาลงให้ ทำไปทำมามันไม่เล่นแล้ว
ไม่เดี๋ยววันวันแรกเป็นไงพอเขาลงนับพี่ออดคิดยังไงคิดว่ากูจะไหวไหมเนี่ยกูจะไปได้ไหมเนี่ย
คือคือตอนนั้นคิดอยู่แล้วว่า ไม่ได้กลัวว่าจะไปได้ไม่ได้ แต่คิดว่าทำไงให้ลูกค้ารู้ แต่นี้เราบังเอิญเราโชคดีไง ไอ้ลูกค้าของเราอ่ะ มันเป็น
แรกๆคิดว่าจะขายสนุกไหมหรือว่าขายจริงจัง
ขายขายคู่กันไปเล่นๆยังไม่จริงจัง
คู่คู่กับปลาทูเหรอ
ใช่คู่กับปลาทู
เออ
ครับเพราะปลาทูเรามันไปได้อยู่แล้ว มันมีลูกค้าประจำอยู่แล้วแต่นี้ลูกชิ้นหมูยอเนี่ยมันมีเกลื่อนไงมันหลายยี่ห้อเขามีมาก่อนเยอะๆหลายแบบเลยหลายแบรนด์เลยของทศพลนายกมาทีหลังแต่ ลองดูยังไงขายได้ไม่ได้เดี๋ยวลองดู เชื่อไหมครับเอามาวันแรก ไม่กี่สิบโลก็หมด ขายได้ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ขายแบบไหนเอาพอมันถึงสิบโลเนี่ยคือ
ก็แม่ค้ามาขายซื้อไปคนละโลสองโลบ้างบางคนก็ซื้อยกถุงห้ากิโล
เออ
เอาไปขายต่ออีกทีหนึ่ง ถ้าซื้อไปปรุงอาหารธรรมดาก็คนละโลสองโลแค่นั้นใช่ครับ ก็อยู่ได้ช่วงแรก อยู่ได้
แต่ว่าพอตอนนี้ปุ๊บพี่ออสไม่ใช่สนุกแล้วกับ
เออ
กับไส้กรอกกับพวกนี้
กลายเป็นว่าเฮ้ย เราน่าจะทำจริงจังผมก็วางแผน ผมก็หาหาร้านค้าลงเพิ่มขึ้น ก็เหนื่อยอีกหน่อยนึงพอดีช่วงโควิดเนี่ยเรื่องต้นไม้ แล้วก็เรื่องบอนสีแต่แล้วผมก็คิดว่าเพราะเราไม่มีความรู้นะ ก็มาศึกษาอยู่พักหนึ่ง
ศึกษายังไงพี่ออสคือไปดูเขาเหรอ
ไปดูที่สวนสวนจริงใช้พื้นที่เป็นประโยชน์เพราะที่บ้านเนี่ยมันเป็นบ้านจัดสรร เป็นหมู่บ้านเพราะนั้นเนื้อที่มันจะมีไม่มากที่ว่างบางส่วนที่เราวางแปลนไว้มีหน้าบ้านหลังบ้านเราก็ใช้พื้นที่เนี่ยมาทำตู้อบปลูกต้นไม้เลี้ยงต้นไม้ ทั้งหมดก็จะมีประมาณสิบ ไม่เกินยี่สิบชนิด ที่แรงๆนะครับที่กระแสกำลังมาแรงผมก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สำหรับกระแสนั้น ก็มีหมด
ไอ้นี่ขายเป็นธุรกิจ
ก็ขายเป็น
แล้วมีใครมาติดต่อมีคนมาซื้อเห็นว่าต้นหนึ่งพี่ออสสูงถึง
ก็มีต้นนี้
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเลยเดี๋ยวให้ดูครับก็มี
ห้าหมื่นเหรอ ครึ่งแสนแล้วนะแล้วพี่ออสลงทุนไปสองแสน
ใช่ ก็สองแสนกว่าบาทแต่ว่า มูลค่าจริงๆตอนนี้มันมากกว่าเอาแค่ตัวเลขที่
เท่ากับว่าไอ้หน้าบ้านพี่ออสเนี่ยมันมันไม่ใช่ห้าแสนแล้วเนี่ยเป็นล้าน
มัน มันเยอะมันเยอะแต่ว่า
มูลค่าในการขายนี่เป็นล้านไหมเอาจริงๆ
ก็ตอนนี้พูดง่ายกระแส
ไม่ไม่ผมถามคุณเป็นล้านหรือเปล่า
<laughs> มันจะถึงขนาดนั้นมันก็เป็นไปได้ไงแต่เราแต่เราก็ค่อยๆทยอยทยอยขายไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ แสดงว่าแสดงว่าของดีต้องอยู่ในบ้านป่ะ
เอาในบ้านเอาในบ้าน <laughs> ในบ้านต้องดีแน่นอน
เออ
ดูดูครับดูความสวยงามนะดูความสวยงามนะครับเมืองเกาะเกร็ดด่างต้นนี้นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์ ต้นนี้ถามว่าในตลาดเล่นกันไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นนะครับ ที่สวนเราก็มีครับสวนเพ็ชรรุ่งก็มีนะครับนี่เมืองเกาะเกร็ด นะครับมีอยู่หลายต้นเดี๋ยวให้ดูอีกหน่อยหนึ่ง ต้นนี้ ก็แรง เอาละ อันนี้เห็นไหมครับสวยงามไหมครับ เขาเรียกนพเก้า ก็เป็นบอน rare item เหมือนกันช่วงนี้ครับอันนี้ก็ไซส์แม่พันธุ์แล้ว นี่ก็ หลายบาทอยู่
ต้นไม้เสร็จแล้วมีอะไรอีกกำลังทำอยู่
มีอีกอย่างหนึ่งต้นไม้มันก็ต้องคู่กับกระถางผมก็เกิดไอเดียอีกเอ๊ะถ้าเราปลูกต้นไม้แล้ว ทำไมเราไม่ลองทำกระถาง
ก็พี่ออสเป็นโยธาเก่านี่ถูกไหมล่ะ
ก็ มันอยู่ในคุกคีวงการอุตสาหกรรมอยู่แล้ว
อ่า
มันก็เลย
ปูนรู้หินรู้ต้องทำยังไง
รู้ <laughs> รู้อัตราส่วนผสมรู้การทำไม่ต้องศึกษาครับเพราะเพราะ
ไปศึกษาไหม บล็อกแม่แบบ
เพราะว่าเราทำมาตั้ง
ไปซื้อบล็อกมาเหรอ
ไปซื้อแม่แบบแม่พิมพ์ แม่พิมพ์กระถางเนี่ย
อืมซื้อมาก่อน
ซื้อ ซื้อกระซื้อแม่พิมพ์กระถางมาก่อน แล้วเสร็จแล้ว เราก็เอามา เรียกว่ามาผสม
อืม
ผสมแบบเมื่อก่อนก็ใช้ปูนพลาสเตอร์แต่เราใช้ ปูนซีเมนต์ผสมทราย
ไอ้พวกนี้ทำเสร็จแล้วได้ใช้งานเลยหรือว่าทำแล้วทดลองก่อน
ทำแล้วได้ใช้งานเลย
ใช้งานเลย
คือไม่เสียหายออกมา
มีขายต่อไหม
พบแล้วเราเราตั้งเป้าไว้ว่าตอนนี้ผมทำตามออเดอร์ของยอดยอดสั่งจองด้วย
กระถางนี่นะ
ครับผม
เอาหยิบมาสักอันนี้
<laughs> อ้าว
เอาเล็กเอาเล็ก
เอาเล็กก่อนนะ
อ่าอัน
อ้าวเอา
อันนี้อันเท่าไหร่
เอาเล็กก่อนนี่นี่นี่ไซส์เล็กนะ
อืม
อันนี้ไซส์เล็กดูดูแบบก่อนว่าสวยงามนะสวยงามนะแล้วก็ขมนี่ยังไม่ได้ทาสี
สวยงาม อ่า
ปกติจะทาสีขาวนะเราเราตอนนี้ยังไม่ทาเพิ่งแกะแบบเมื่อวาน ลูกนี้เราขายหนึ่งร้อยบาทเอง
อืม
ลูกเล็กไซส์เขาเรียกไซส์หก
ต้นทุนต้นทุน
ต้นทุนก็อยู่ประมาณห้าสิบบาท
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็จะมาแกะแบบกันแล้วออกมาก็จะสวยงามอันนี้ลูกเล็กนะครับมาดูลูกใหญ่สองร้อยบาทแพงไหมครับ <laughs> ลูกเบลอออกมาก็สวยงามเหมือนเดิมนะนี่หล่อมาเช้าเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกะแบบแล้ว
เวลาขึ้นบนเวทีเราจะต้องพูดเรื่องนี้ไหมผมมีส่วนตัวนิดนึงนะต้นไม้กระถางไส้กรอกคุณให้ บอกแฟนๆไหม
ที่จริงพอขึ้นเวทีแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นโมเมนต์ในช่วงของการให้ความบันเทิงไง
อย่าไปมัวพูดธุรกิจไม่ได้นะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เราก็จะบอกเราจะมีความสุขทางด้านเสียงเพลงให้กับแฟนเพลงเท่านั้นเองเราก็จะแบบ
เออ
ไอ้เรื่องต้นไม้เรื่องหมูยอเอาไว้หลังเวที
เออ
แต่เรามีเอาไปฝากเอาไปแจกเหมือนกัน ฉันรักเธอที่สุดรักเธอที่สุดรักแต่เธอเพียงผู้เดียว แม้สายทานไหลเชี่ยวหนทางแสนเปลี่ยวรักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์ ถึงเขาจะกวางกันฉันไม่ไหววันสู้ฝ่าฟันไปหา เธอ ขอเธอจงโปรดเข้าใจ ไม่ขอรักใครนอกจากเธอ
เทียบกับร้องเพลงอันไหนมันตอบแทนดีกว่า
ตอนนี้ไปไปมามาต้นไม้ดีกว่า <laughs> ต้นไม้ต้นหนึ่งมีเป็นหมื่นหลักหมื่นนะ <laughs> หมูยอก็หมูยอก็ได้ฮะหมูยอก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้
เออ
ก็ได้อยู่เพราะว่ามันมันเขาเรียกว่าเราส่งอาทิตย์ละสามวันก็พอพอเลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองได้
อีกอันหนึ่งคุณเพ็ชรรุ่ง กรุงศรีก็ต้องทำ ตลอด ชีวิตตอนนี้ก็คือการเล่นกีฬาฟุตบอล
โอ้ยนี่มันฝังอยู่ในสายเลือด
แล้วทำไงอ่ะพี่
มันก็จะเล่นไปจนกว่าเล่นไม่ได้
แล้วพี่ทำไงพี่ก็มีของต้องทำไอ้หมีก็ต้องดู
ก็ตอนนี้มันแบ่งเวลาลงตัวฮะ
อ่า
มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องการเล่นกีฬาวันไหนที่เราจะไปเล่นกลางวันหรือเล่นเช้า
อืม
เราก็ไปได้เราก็เพียงแต่ว่าขยับเวลาการทำต้นไม้การส่งของอะไรไปอีกหน่อยหนึ่งวางแผนมันก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ
แต่ฟุตบอลเนี่ยก็เป็นสังคมของเพื่อน
เป็นสังคมเพื่อนฝูงใช่
ร่วมทำบุญ
ครับทำบุญด้วยการกุศลด้วยช่วยน้ำท่วมช่วยไฟไหม้อะไรไปอย่างนั้น
สนามโน้นสนาม ท่านต่อไปครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเพ็ชรรุ่ง กรุงศรีครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับ เมื่อกี้ฟังจากคุณสังไปแล้วนะฮะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะผมก็คงไม่เหลือให้ผมว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเพราะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหมดแล้วฮะผมก็คงต้องมั่นใจตามสังนะครับผม
ไม่แบ่ง
ครับผมสู้ครับทุกคนครับ
บรรยากาศของคุณเพ็ชรรุ่ง กรุงศรีนะครับศิลปินเพลงลูกทุ่งนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมกับทีมฟุตบอลลูกหนังติดล้อด้วยนะครับเอาละครับในเบรกที่สองนะครับแน่นอนครับเป็นกิจกรรมฟุตบอลรากหญ้าฟุตบอลอาวุโสนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อ ขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน